ทำสิ่งนี้ทุกเช้าในบ้านแล้วชีวิตจะดี ก็คือ น้ำสามแก้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขึ้นหิ้งพระ บูชาหิ้งพระ แล้วชีวิตจะดีแน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ ไปทำด้วยกันนะคะ เราต้องยกมือสองมือนะคะ เอาวางไว้บนหิ้งพระของเรา ทุกเช้าเป็นแก้วน้ำที่ไม่ผ่านการใช้งานแก้วน้ำใหม่ๆ ไม่ใช้ร่วมกับ ดื่มกินในครอบครัวจะเป็นแก้วน้ำที่ซื้อมาใหม่ แบบนี้ทุกเช้าเราก็จะมีคาถานะคะเพื่อนๆค่ะฟังไปด้วยกันค่ะ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาเพื่อสักการะบูชา น้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาเปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ ของพระเมตตาของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดรับน้ำนี้จากข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ทำแบบนี้ทุกเช้า ทำแบบนี้ทุกเช้าเปลี่ยนทุกเช้าชีวิตจะดีแน่นอนนะคะเพื่อนๆค่ะลองเอาไปทำกันดูนะคะ คาถานี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์แก้วน้ำก็คือมีด้วยกันอยู่สามแก้วเปลี่ยนทุกเช้าเปลี่ยนทุกวันแล้วแต่ว่าท่านใดสะดวกเวลาไหนพยายามหมั่นทำให้ได้ทุกวันทุกเช้าแล้วชีวิตจะดีแน่นอนลองทำดูนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ว่าชีวิตจะติดขัดขัดสนเรื่องใดก็แล้วแต่แต่ทำแบบนี้ถวายน้ำดื่มสามแก้วทุกเช้าบนหิ้งพระชีวิตจะดีแน่นอนไม่เชื่อเป็นความเชื่อส่วนตัวก็ลองทำกันดูนะคะแม่สมศรีเอามาแบ่งปันค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณค่ะความสุขจงมีแก่ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ